สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Honda CB หนึ่งพัน อาร์ นะครับรถคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาแค่เพียง เก้าพัน กิโลเมตรนะฮะราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้ใครเครดิตรายได้ถึงนะฮะฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะฮะนี่เลยดูเลขไมล์ก่อน วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ เก้าพันแปดร้อย นะฮะ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะฮะ สวยมากๆราคานี่ไม่แพงเลยนะฮะ เป็น naked พันซีซีที่ราคาจับต้องได้นะฮะตัวนี้นะครับ น่าขี่มากๆนะครับ ตัวล้อหลังก็เป็นตัวโปรอาร์มนะฮะหล่อๆเลยนะครับไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะ naked พันซีซีนะครับ สวยมากเลย ใครสนใจนะฮะติดต่อมาที่เซลตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ